โอเคครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทเกมทีวีวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft กับ mod ไดโนเสาร์นะครับ โอ้ไม่ได้กลับมานานคิดถึงคิดถึง มาคิดถึงคิดถึง บอกเลยคิดถึงคิดถึง ช่วงนี้ก็ นะ ยังไงดี ไม่ได้เรียนอะไรปิดเทอมคือแบบ วันนี้ใกล้เปิดเทอมแล้วด้วยไงเลย เวลาไม่ค่อยมีเวลาอะไรอีกนะครับ ก็กว่าจะมาได้นี่ก็ อันนี้เป็น part ที่ สี่ สี่ นะครับ ฟาร์มนี่ก็โอ้เสียงก็ดังเกินนะครับ เร็วเร็วเร็วเสียงดีเปล่าเสียงดีเปล่าเสียงดี เปล่า ครับ และคือปัญหาช่วงนี้ไง คือแบบโปรแกรมอัดมีปัญหาอยากจะถ่ายมันไม่ได้ถ่ายมาโอ้โห นานอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ก็เล่นอะไรอยู่นะแต่แค่ไม่ได้ถ่ายเฉยๆนะครับ โอเค เดี๋ยว part หน้า ผมจะ เอา mod มาลงดีกว่า mod ที่แบบมันทำให้มีตัวโหดในเวลากลางคืนแบบ monster โหดๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว part หน้า เอามาลงดีกว่า เดี๋ยวรออันนี้พังก่อนผมจะสร้างดาบเพชร ดาบเพชร เพชรแล้วว่าแต่หมวกยังไงหมวกเราไม่ได้ทำหมวกเลยเนี่ย ทำไม่ได้ เราไม่ได้ทำหมวกเหรอวะ เบาเสียงเกมลงหน่อยแล้วกันนะ เบาเสียงเกมลงแล้วประมาณ50นั่นก็ถือว่ายังดังอยู่นะ ยังจะดังอยู่นะ ไข่เพชรลงตอนเอาไปดีนะ ยังจำไม่ได้ด้วยสิว่ามัน ถึงยังไงแล้วก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนี่นานไปเล่น ช่วงก่อนที่จะมาเล่นนี่ก็ติดมาครับเซิร์ฟเวอร์นะครับ เล่นเซิร์ฟเวอร์ โคตรมันเลยอันนี้อะไรอะวงกระพันหนึ่ง อ๋อ protection อันนี้เป็นไกโอ้ รองเท้าโคตรโหดเลยว่ะ เฮ้ยรองเท้านี่มันจะโหดเกินไปนะรองเท้าก็จะโหดไปนะ เอ๊ะ แล้วผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะว่า part ที่แล้วผมทำฟาร์มเอาไว้ อยู่ไหนอะ ฟาร์มจำได้ว่าอยู่แบบ ฟาร์มข้าวใหญ่ใหญ่มากด้วยใหญ่มากเนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ โอ้มีเห็ดด้วย ผมมีอยู่แล้ว ผมไม่สังเกต โอเคเมื่อกี้มีคนประมาณนิดหน่อยนะโอเคมากระต่อ ไม่กระโดดไม่กระโดด เฮ้ยสเตโฟ โอ้โอ้โอ้ทำไมมัน ทำไมมัน ทำไมมันขนาดนี้ เป็นเพราะเรื่องอะไร สูงไปเหรอ กราฟิกสูงไปเหรอแล้วว่าเราปรับปกตินะ นี่ก็เป็นปกติดีแล้วทำไมเมื่อกี้มัน กินสิ ไม่กินนะ เราไปดูโมซาซอรัสดีกว่านะ เป็นไงบ้างเอ่ยอ๋อ นี่ตัวใหญ่แล้วสวัสดีโอ้ โอ้ย กัดเจ็บชิบหาย ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร โอ้กัดเจ็บมากเลย กัดทีแหลกเลยโดนตบไป โดนมาก โอเค ฮะ คิดเราไม่ได้คิดกินไอ้บ้าเอ้ย แถวนี้มันแหลกๆนะ เออ ลงไปข้างล่างดีกว่า ไปให้แพ็กคีเซฟาโลซอรัสของเรากินด้วยแพ็กคีเซฟาโลซอรัส แพ็กคีเซฟาโลซอรัสด้วย พูดให้มันดีๆหน่อย พูดให้มันดีๆหน่อย อยากกินเนี่ยใครจะละครับ แอมโมไนท์ที่มันรวมๆกันอยู่ตรงนี้หายไปไหนหมดวะ อีกแล้วอีกแล้ว ต้อง สงสัยต้องปรับให้เหลือ6ถ้าเกิดปรับเหลือ6มันดู ช้ามากเลยนะสงสัยแหลกเพราะไอ้นี่อยู่กำลัง อัพวิดีโออยู่นะครับ แหลกเพราะงั้นแน่ๆเลย แน่ๆเลย กินไป กินไหมกินไหม เดี๋ยวฟาดแน่เลย ที่ต้องกันประตูเหล็กเพราะเดี๋ยวแม่งจะเอาหัวชนเราเล่นเราเล่นทำไม่ได้หรอก ปวดหัวกับบันไดนี้อีกแล้ว หัวปวดหัว ต้องทำอย่างนี้ เออหมอไม่เนียนจริงๆด้วยเฮ้ยเราลืมไม่ใส่ด้วยสงสัยค่าที่เราตั้งแล้วมันตกนะ เดี๋ยวดูแกะ ดูทีเล็กทีเล็กทีเล็กภูมิใจนำเสนอมาก ไม่ใช่ เสียงอมคามอมคาม เรารู้ว่านายหิวกินกิน กิน กินแล้วนายจะตายนะ อะไรเราตบมันนะ ตบมันนะ อู้อู้อู้ อู้อู้ขอโทษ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  เรากดชิดขวา นายเรากดชิดขวา เรากดชิดขวา โอ้ย มันแรงแค่ไหนวะถ้าเกิดเราเถอะ กดชิดขวา โอ้โห มีกี่หัวใจมันกับเท่าไหร่อุ้ยสองหัวใจ อ๋อรู้แล้ว ทำไมมันเลื่อนรถ ผมรู้แล้วครับ ว่าทำไมมันเลื่อนรถ เห็นอะไรไหมครับหนามมันสะท้อนกลับครับ ไอ้บ้า เฮ้ยกัดทะลุกระจกได้จริงดิ เฮ้ย มึง ทีเล็กกู กัดทะลุกระจกได้เฮ้ย โอ้ย ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ชุดเกราะโดนอีกทีนี่ เดดมอลเล่แน่ เออ แป๊บนึง สุดท้ายสเต็กเหรออุ้ยสะดุ้ง สะดุ้งแป๊บสะดุ้งแป๊บ โอ้ย สเต็กมันก็กินได้อยู่ ไม่กินเลย เรื่องมากจริงเลยเหรอ เกิดผมวางอันนั้นไว้อยู่มันเหมือนเป็นเครื่อง ช่วยให้อาหาร นะผมจะเก็บ อย่างนี้เพื่อ เอาสเต็กไปใส่ให้ โอ้ย ไอ้บ้ากัดทะลุดินได้เหรอ อย่าตายนะเว้ย มึงสะท้อนนะเว้ยอย่าตายนะเว้ย ตายทีไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ย โอ้ย เดี๋ยวต้องขุดลึกกว่านี้ละ เพื่อทีเล็กตัวเดียวแม่งโอ้ โอเคมันไม่สามารถมาทำอะไรได้เลยตอนนี้ณจุดนี้ เลยโอ้ ตรงพอดีเลย ก็มีอยู่นี่ ช่างมันเดี๋ยวให้มันกินอะไรเองก็แล้วกัน เดี๋ยวมันกินอะไรก็เดี๋ยวผม ไม่สนละตอนนี้ กินเองให้แล้วก็ไม่ยอมมากิน โอ้โอ้ ตกใจนึกว่าตก ครั้งแรกกูจะโอ้ ดุจังวะ ไม่ยุ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้มันแค่แบบซ้อมๆนะครับ เดี๋ยวพอมันโตกว่านี้แม่ง นี่ขนาดถ้าเกิดผมไม่ใส่ชุดเกราะนี่โอ้โห สองหัวใจอ่ะ คือแบบโหดมากโหดมาก นี่เด็กนะเนี่ย นี่เด็กนะ นี่แค่2 วันเองนะ2 วันสองหัวใจเหรอ โอ้โห โหดไป ตรงเทเลโนดอนอยู่ตรงนี้ โหดโหดโหด โหดไปว่ะเล็กเว้ย โหดไปโหดไป ไม่ทำร้ายเราใช่ปะ เราขอไปเก็บสเต็กนะเสียดาย โอ้อุตส่าห์ให้ ไม่ยอมกินไอ้บ้า ไอ้บ้าอุตส่าห์ให้แต่ไม่ยอมกิน เดี๋ยวขอนะสเต็กอะ ขอคืนเข้าใจ เจลลี่เจลลี่เจลลี่ เจลลี่นะเจลลี่เจลลี่เจลลี่ เจลลี่เจลลี่เจลลี่กิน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  is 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 กิน ตัวไม่หมดแล้วน่ะ แต่ไม่กินสักอัน สามให้ไม่ได้เลยหรือว่าต้องกินแต่เนื้อสดเหรอ เนื้อสดสดเหรอ มันตัวอันตราย กัดทะลุกระจกได้เอาดิ โหดไหมอ่ะกัดทะลุกระจกได้นะเว้ย แม่งโห เจอสองตัวไหนทำได้อย่างนี้ กัดทะลุกระจกเนี่ย ต้องตอนนี้ มีไม้แปรรูปให้หมดเลย เราต้องการบล็อกอย่างเยอะ อย่างเยอะ ไม่ต้องเห็นนะว่าทำไมลูกเลือดมันแตกนะ ไม่มีปัญหา ไปทางขวามาทางซ้ายไปทางซ้ายมาทางขวา โอเคติดแล้วมันคงยังไม่บินหรอกมั้งมันยังเด็กอยู่ โอเค เราไม่ได้เลี้ยงมันเพื่อไว้ดูเราเลี้ยงมันเพื่อไว้ใช้งานนะเทอราโนดอนเนี่ย ผมจะเลี้ยงมันเพื่อไว้ใช้งาน ใช้งานอะไร ให้มันบินนะใช้งาน ใช้งานชั้นดีเลย เร็วเร็วเร็วตัดไม้ตัดไม้ทำโต๊ะครับทำโต๊ะครับ ทำโต๊ะครับแล้วก็เอาหินไปทำสลับ เอาหินไปทำสลับเร็ว วางสลับแล้ว วางสลับแล้ว วาง โอเควางแล้ววางแล้ว วางแล้ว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  วางวางวาง วางวาง ผมก็ไม่ได้วางต่างกันเลยนะ ตรงนี้ออก แค่ห้าเนี่ยนะ โอ้ยมันเริ่มยากจริงๆ โอเคเดี๋ยวพอมันใกล้ใจนี่แล้ว ค่อยวางบล็อกคืน ก็จะ เกิด เรามาทุบฝั่งนี้ทิ้งกันดีกว่า ครับ ทุบ เป็นลานเว ให้มันพูดดินนะ ต้องรอมันโตก่อนมันยังเด็กอยู่ ไม่ใช่เด็กหรอก ตอนนี้แกะเยอะเยอะ แกะเยอะจริงๆ ทีเล็กมันก็ไม่ยอมกิน แล้วจะโตไหมเนี่ย หิวตายแน่ๆเลย สภาพนั้นหิวตายแน่ๆเลย นะ หิวตาย มันโตมาคงไม่สลัดหรอกนะคงไม่โตเล็กขนาดนี้หรอกนะ โอ้ ปึ๊บปึ๊บ ก็ยัง ก็ได้อยู่เนี่ย เอาเลยเร่ง speed speed up ผ่านไปแล้ว นานจุงเบยจุงเลย นานจุงเบย นานมากทำไมมันนานขนาดนี้ ทำไมมันนานขนาดนี้เฮ้ยจำได้ว่าใกล้จะเสร็จแล้ว จำได้ว่าใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้โอ้ โอ้ แล้วก็สอง มันไม่เจ็บไม่ติดตายนะ ติดท้ายไม่ต้องเป็นต้อง กดไปอย่างนี้มันก็ปล่อยให้ ถ้าเกิดปล่อยไว้มันก็จะ เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณนักตกปลานั่นหรือว่า จุดทิ้งปล่อยให้อยู่นั่นแหละ ปล่อยให้อยู่นั่น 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 มันจะถึงรับตกปลา อ่ะจะอ๋อ ตกปลาเลย ตัวใหญ่จริงด้วย เอ้ยไปสิ เอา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  เริ่มมีปัญหาแล้วเลื่อน โอ้กินปลา ลูกธนู กินปลาแล้วก็ ไก่ ไก่ กินไก่ ยังบินไม่ได้หรอกเนาะยังเด็กอยู่ อ๋อ ไปไป ภารกิจลุล่วง ต่อไปต้อง เนี่ยถ้าเกิดมันแบบโตขึ้นมาไหร่นะ จะได้ออกบินกันสักที ออกบิน นี่อันมันไนท์เจอแล้ว มันกินอันมันไนท์ทอดใช่ไหม อันมันไนท์ทอดหั่นเป็นชิ้นๆเลย อ๋อเจอแล้วครับ ตัวโคตรใหญ่เลย โคตรใหญ่ โคตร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 ใหญ่ ออกไปยาซะ เอาบุญชิ้นให้กันมั่ง เออ เอาเลยเชิญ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  โอ้วางไปเลยทีเดียว ออกลูกออกหลานเต็มเมือง ได้เวลา อือ อือ ไปเนื้อนั่งข้าซะดีๆ อืออืออือ ตัวนี้อย่ามาบังหน้าประตูอีกต่อไป อีกต่อไปอีกต่อไป วัวหนังวัวนี่มีเยอะจริงๆเลย เฮ้ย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  อย่าวิ่งเดี๋ยวมันเหนื่อยเออเดี๋ยววิ่งเดี๋ยว อย่า จะ โทษโทษโทษ โทษแก่น้อยโทษโทษโทษ อย่าบังได้บ่ อย่าบังประตูได้บ่ อืม อ๋อ ทำฟาร์ม ต้องให้ไดโนเสาร์อีกให้วัวอีก แล้วกินเนื้อวัวทุกวันกินสเต็ก วัวมีเยอะ ให้ไดโนเสาร์ดีแล้วจะให้วัวทำไม แต่จะได้มีอาหารกินไง เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รวยเอง รวยรวยแต่เขือ น่าจะเป็นมอดอะไรดีที่จะเอา ไก่ ทำอะไรบนนั้น รู้ไหมนั่นมันกรงของตัวไว้ เวโลซิแรปเตอร์นะเว้ย ทำอะไรบนนั้น ไม่ เจ้าอย่าคิดสั้นเจ้าไก่น้อยเจ้ายังต้องมีอายุยืนยาว เจ้าอย่าเพิ่งคิดสั้นเจ้าไก่น้อย อย่าเพิ่งคิดสั้น อย่าเพิ่งคิดสั้นเจ้าไก่น้อยอย่าเพิ่งคิดสั้นไม่ดีไม่ดี อย่าดูนู่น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 ดูดูดู ดูนู่น ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ยเวโรซีแรปเตอร์ อาจจะ ไปไหนเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าฆ่าวัวกู ไม่มีสติ๊กว่ะ สั่งไม่ได้ สั่งไม่ได้ โอ้ย มีสติ๊กสั่งไม่ได้ สติ๊กหาย สติ๊กหายทำเหมือนหน่อย โอเค เฮ้ยมีธนูสองอัน เอามารวมกันเลย เป็นธนูที่มันดีกว่าเดิม เป็นการซ่อมอาวุธในตัว อาวุธธนูอยู่แค่หนึ่งนัด หนึ่งนัดเท่านั้น ไม่ถึง ล็อกเกอร์มันกระโดดสูง ล็อกเกอร์พาไก่ตัวนี้ซะ ขัดใจจริงๆเลย แรปเตอร์ แรปเตอร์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 ทำไมไม่สามารถอ๋อแรปเตอร์มันใช้กระดูกไม่ว่าเออลืม เล่นนานนั่นไง ไอ้แรปเตอร์มันใช้กระดูก แรปเตอร์มันใช้กระดูก เฮ้ยเล่นนานก็ต้องลืมกันบ้าง แรปเตอร์มันใช้กระดูก Follow follow me follow follow ตัวอยู่ไหนวะ ตัวอยู่ไหน แรปเตอร์อีกตัว หายไปไหนเลยอีกตัวนึง อีกตัวนึงบอกว่าไม่ได้อยู่ใน คอกแน่นอนเลย เดินก่อน ยังไม่ตีเลย อยู่ไหนตัวนึง อยู่ไหน หวังว่าจะไม่ได้วิ่งไกลๆนะ โอ้หลุดตรงเลย ผมว่า ค่อยมาตามหาต่อพักหน้าดีกว่า โอเควันนี้ก็ต้องคุยดีกว่า พานี้สวัสดีครับ